คลิปนี้จะเป็นการรีวิวคุกกี้ฉลามเชอร์เบตของเกม Cookie Run Kingdom ครับ ผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop รับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมกันเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้ด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยครับ ตอนนี้มันใช้ skill อะครับ มันจะแปลงร่างเป็นร่างฉลาม แล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ มันจะล็อกศัตรูแถวหน้านะครับผม แล้วก็มันก็จะเรียกเป็นคลื่นออกมาเนี่ยเป็นแนวนอนนะครับ ซึ่งตัวคลื่นตัวนี้มันจะมี damage ของมันนะครับ ส่วนหนึ่งและตัวคุกกี้ที่อยู่ในวงคลื่นของมันนะครับ ถ้าเราตีใส่เป็นคุกกี้ครับ มันจะมีคุกกี้เนี่ยสูงสุด 2 ตัวที่จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมที่เราเรียกว่า True Damage นะครับ เจ้าตัว True Damage ตัวนี้จะล็อกเฉพาะตัวที่มีค่า Max HP สูงสุด ซึ่งสมมติว่าตอนนี้มันใช้ skill เนี่ย skill มันโดนแค่ตัวเดียวเนี่ยไอ้ True Damage ก็โดนแค่ตัวเดียวนะ แต่ถ้าโดน 3 ตัวมันก็จะเลือก 2 ตัวที่สูงสุดอะไรพวกนั้น หรือถ้าโดนทั้งทีม มันก็จะเลือก 2 ตัวที่มีค่า Max HP สูงสุด โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายป้องกันไม่ก็สายจู่โจมนะครับ โดยที่เจ้า True Damage ตัวนี้เนี่ยใน Level Skill 59 เนี่ยจะอยู่ที่ 29.9%แต่ถ้าคุณอัพที่ skill level สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 30%เลยนะครับ เลือดจะหายถึงโห30%เลยนะ ถ้าตอนโดน skill ตัวนี้เป็น True Damage ที่ fix เลยนะครับ แล้วก็แต่ถ้าเราไปตีในการลงดาดตีมอนอะไรพวกนั้นนะครับ มันก็จะมีเจ้าตัว damage เสริมตรงนี้เหมือนกัน แต่จะไม่ใช่ True Damage แล้ว จะเป็น damage 658%นะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาง่าย ถ้าตอนที่มันใช้ skill เนี่ย มันจะมีตัวที่โดนเสริม damage เสริมแยกอีกทีนะ มันจะมี damage skill กับ damage เสริม อ่ะผมเรียกอย่างนี้ damage เสริมถ้าโดนคุกกี้จะเป็น True Damage ก็คือตาม level skill เลยสูงสุดที่ 30%แต่ถ้าไปโดนพวก monster โดนมังกร โดนอะไรก็ตามเนี่ย มันจะคิดตามสัดส่วนตรง 658.9 อันนี้นะครับ ถ้าอัพ skill เพิ่มเติมเนี่ย ก็จะเป็นการเพิ่มเจ้าตัวเปอร์เซ็นต์ทั้ง True Damage แล้วก็เปอร์เซ็นต์ damage เสียหายเพิ่มถ้าไปโดน monster นะครับ ส่วนท็อปปิ้งเนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นไปได้ 3 ทางก็คือใส่เป็นลดความเสียหาย โจมตี ไม่ก็ลด cool time นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่อัดคลิปนี้มัน 1 วันหลังจากอัปเดต เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยก็จะนิยมไปทางโจมตีล้วนซะมากกว่า แต่ผมว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอาจจะมีปรับก็ได้ เพราะว่าอย่างไลแลกก็มีบางช่วงหรือบางเซตที่ใช้เป็น 3 บวก 2 ก็คือโจมตี
도움이 튀기 전에 가볼까?
3 ลดความเสียหาย 2 ถ้าบางช่วงอาจจะรู้สึกว่าเออเจ้าตัวนี้มันทน damage ไม่ไหวเนี่ยอาจจะมีการไปเล่นทางนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งสมมุติถ้าใส่เนี่ยผมว่าถ้าคุณเล่นทีม CC ก็คือทีมกล้าหาญเนี่ย ถ้าคุณเล่นทีมกล้าหาญแอมอนแล้วอยากให้มัน damage จบในทีมเดียวเนี่ย มีท่านหนึ่งในกิลด์ผมเนี่ยก็ใช้เป็นโจมตีล้วนแบบเน้นออฟลองโจมตีเยอะๆเลยใส่แบบหลัก 55 57 58 อะไรพวกนั้นนะครับ อาจให้มัน skill burst เดียวหมด แต่ถ้าคุณเล่นกับทีมทั่วไปหมายถึงว่าอาจจะเป็นทีมมิ้นทีมเค้กเวอร์เวตทีมเล่นกับมาร์แลนด์เนี่ยก็ใส่ได้หลายแบบนะครับ อย่างของผมเนี่ยตอนนี้ผมจะใส่เป็นโจมตีลดความเสียหายนะครับ แต่ก็จริงๆก็สามารถใส่ผสมได้ ถ้าคุณอยากให้มันเริ่มต้นที่ 4 วิเนี่ย คุณอาจจะใส่เป็นโจมตี 4 ลด cool time 1 ถ้าออฟเรา cool time คุณเยอะ หรือคุณอาจจะใส่เป็น3บวก2ก็คือโจมตี 3 cool time 2 ก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าทีมเราเนี่ยอยากให้มัน cool time เริ่มต้นกี่วิหรือจังหวะเป็นยังไง ทีนี้ถามว่าในการลงด่านเอาเริ่มจากการ PVE ก่อนนะครับ ในการลงด่านเนี่ยจากที่ผมลองลงเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัว damage ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าด้วยตัวมันเองเนี่ยแน่นอนมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับด่านที่แบบมอนเยอะๆ เท่าแบบพวกนางฟ้าทะเลหรือลูกเกดอะไรพวกนั้นใช่ไหมเพราะว่าเจ้าตัว damage เสริมเนี่ยถ้าเราไปลงด่านเนี่ยมันก็โดนแค่2ตัวเท่ากันแต่เปอร์เซ็นต์ damage มันค่อนข้างเยอะนะ สมมุติบางด่านที่มอนแบบไม่ได้เยอะมาก อาจจะเป็น wave ละ 2-3 ตัวอะไรเงี้ยถ้าที่ผมลองดูเจ้าตัวนี้ค่อนข้างรับมือได้ดีเลยนะครับ damage มันค่อนข้างดีเลย ฉะนั้นในการลงด่านเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลยนะ ในการลงมังกรเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลย ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเนี่ยมันมีตาหนึ่งที่เราทำ damage ได้ 5 ล้าน เจ้าตัวนี้เนี่ยในตานั้นเนี่ยท้ายเกมมันโชว์ว่า 1.5 ใช่ไหม แต่ถ้าเราคำนวณจริงๆ ตัดแบบว่าลองคำนวณตัด damage ที่มันโดน monster ออกเนี่ยหมายถึงลูกน้องบอสเนี่ย damage น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.3 ล้าน ซึ่งผมว่ามันก็พอโอเคนะ พอใช้ได้เลยในการตีบอสนะครับ ฉะนั้นก็เป็นตัวที่ใช้ตีบอสได้ดี อาจจะเพราะว่าตอนที่มัน skill เนี่ยมันไม่โดนสะท้อนแล้วก็มันสามารถออก skill รอบที่ 2 ได้นะครับ ฉะนั้นเป็นตัวที่ใช้ตีมังกรเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย แต่ก็ต้องตอบตามตรงว่าถ้าเทียบกับพวกตัวเห็ดอะไรพวกนั้นน่ะอาจจะยังตอบยากเพราะว่าต้องรอแบบว่ารอมังกรมันขึ้นเป็นปีกอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยเราถึงจะรู้ว่าพอมังกรเวลสูงๆหรืออาจจะรอสัก 5-6 วันเนี่ยมังกรเวลสูงๆเนี่ยมันทำ damage ได้ดีมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าอันนั้นน่ะผมมีโอกาสทดสอบแค่วันเดียวแล้วก็หลายๆคนก็ใช้รอบตีมังกรไปหมดแล้ว แต่ถ้าที่ผมดูเนี่ยคิดว่าใช้ตีมังกรได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็ในด้านของการ PVP นะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปนี้คือ 1 วันหลังจากอัปเดตเป๊ะๆเลยนะ มันคือ 10 โมงครึ่งของวันที่ 4 เดือน 8 นะครับ top เซิร์ฟเนี่ยผมนับดูแล้วคนที่เปิดว่าใช้ฉลามเชอร์เบตแบบเปิดเลยนะแบบว่าเปิดแบบไม่ใช่พวกปิดนะ มีอยู่ 3 ทีม แล้วก็มีคนที่เปิดเป็นทีมเค้กวเวท1ทีมนะครับ แต่ทีนี้แหละผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ทีมที่มีตัวที่อยู่หน้านางฟ้าทะเล 2 ตัวกับทีมที่มีตัวหน้านางฟ้าทะเล 1 ตัวกับทีมที่อยู่ข้างหลังนางฟ้าทะเล 1 ตัว แล้วพลังอยู่โซนประมาณ 600,000 กลางๆ หรือ 700,000 อะไรประมาณนั้นน่ะ ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นทีมเจ้าตัวเค้กเวอร์เวตแล้วก็ฉลามเชอร์เบตหรืออาจจะเป็นฉลามเชอร์เบตมิ้นท์ค่อนข้างสูงเลย ซึ่งผมลองนับดูแล้ว มันมีสิทธิ์ที่เป็นไปได้อย่างมากเลยเนี่ย น่าจะมีถึง 38 ทีมเลย ที่จะเป็นทีมฉลามเชอร์เบตใช้คำว่าอย่างมากเลยนะ อาจจะมีแค่ 10 ทีมที่เป็นฉลามเชอร์เบตอาจจะเป็นแค่ 20 เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเขาปิดไว้เนี่ยนะครับเนี่ย เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมตอนที่มีคนที่มาตีผมแล้วผมลองดูพวกโซนที่ใช้ฉลามเชอร์เบตเนี่ยจะอยู่โซนประมาณพลัง 600,000 นะครับ 600,000 บวกลบ แล้วแต่ว่าใช้ฉลามเชอร์เบตกับตัวไหน ผมก็เลยเข้าโควต้า 38 ไอตัวเลข 38 นี้นะครับ แต่ย้ำอีกทีนึงว่ามันเป็นแค่การคาดเดา มันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น อาจจะมีแค่ 5 ทีมก็ได้ แต่คือมันเขาไม่ได้เปิดเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนในของผมเนี่ย ตอนที่ผมอัดคลิปนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมอยู่ rank ประมาณ 706 700 ของเซิร์ฟอะไรเงี้ย มีขึ้น 500 ไปใช่ไหม ก็โดนทีมที่เป็นฉลามเชอร์เบตมาตีเนี่ย เริ่มเยอะแล้ว วันแรกไม่เยอะ แต่คืนของวันแรก โอ้ยเริ่มเจอเยอะมากนะครับ ผมจำได้ว่าวันแรกเนี่ยผมเจอแค่ถึงแค่ทีมนี้นะ พอหลังจากคืนนั้นผมตื่นนอนมาปุ๊บเนี่ย เอ้ย เจอฉลามเชอร์เบตยับยับเลยนะครับเนี่ย ท่านนี้ก็ master 2เท่ากันเลย อันนี้ก็ฉลามเชอร์เบต เนี่ย ท่านนี้พลัง 700,000 กว่าเนี่ย แต่คนที่เขานางฟ้า 5 ดาวไงนะครับ พลังมันเลยจะเยอะไปส่วนนั้น อย่างที่ผมบอกไปผมก็เลยคิดว่าอาจจะอยู่โซนพลัง 700,000 ต้นๆก็ได้เนี่ย ของผมใช้เป็นทีมมาร์แลนด์นะ มันก็เลยจะโดนฉลามเจาะง่ายมาก ท่านนี้ก็จะเป็น ฉลามนางฟ้า นะครับ เนี่ยฉลามเค้ก อันนี้ฉลามมิ้นท์ อันนี้ก็ฉลามมิ้นท์นะครับ ก็คือเริ่มเจอเยอะแล้ว โดยสรุปแล้วถามว่าเจ้าตัวฉลามเชอร์เบตน่าปั้นไหม ในความเห็นของผม ผมคิดว่าเป็นตัวที่น่าปั้นอยู่ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ของฉลามเชอร์เบตนะครับผมนะ ใครจะปั้นไม่ปั้นก็ขอให้คลิปนี้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ